สวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผม กับคลิปพระเครื่องนะครับผมเดี๋ยววันนี้นำเสนอพระผงนะครับพระผงไพรีพินาศ นะครับวัดบวรนิเวศวิหารนะฮะ ก็เป็นเขาเรียกว่าพระผงนะครับ รูปใบโพธิ์นะครับ ผมก็เลยงงว่าใบโพธิ์ยังไงครับเพราะออกจะเหมือนหัวนิโปเล็บด้วยซ้ำนะครับแต่ก็เรียกตามนี้นะครับสร้างเมื่อปี 2556 นะครับ ดูนะครับเป็นพระผงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น สัญลักษณ์นะครับยสสนะครับก็คือสมเด็จ พระสังฆราชนะครับ สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ก็จะเขียนว่าทีฆายุโกโหนตุนะครับสังฆราชานะครับด้านล่างเขียนว่าวัดบวรนิเวศวิหาร นะครับก็คือ ยสสนั่นเองนะครับด้านหลัง นะครับสวยนะครับพระผงองค์นี้สวยนะครับราคาเล่นหาก็ ถือว่ายังไม่แรงมากนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ลอง หาเก็บกันนะครับหรือติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาก็ได้ถ้าอยากจะ รับ พระองค์นี้ไปบูชานะครับมีพร้อมกล่องเลยนะครับผม นะครับก็ประวัติคร่าวๆของพระไพรีพินาศนะครับก็ เท่าที่ผมเคยอ่านนะครับตอนสมัยเล่นพระเครื่องนี่คือ ถูกค้นพบเมื่อสมัยรัชกาลที่4นะครับพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะในขณะ ไม่แน่ใจว่าใครเอามาถวายให้ นะครับรัชกาลที่4ซึ่งขณะนั้นท่านทรงผนวดอยู่นะครับที่วัดบวรนิเวศวิหารที่กรุงเทพนั่นเองนะครับผม ก็เอามาถวายให้ท่าน แล้วก็ได้เกิดนะครับอภินิหาร นะครับ ศัตรูนะครับศัตรูของ องค์รัชกาลที่4นะครับไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าคนไทยเองนะครับ มีอันต้องเป็นไปมีอันต้องพ่ายแพ้ภัยตัวเองไปนะครับท่านก็เลยพระราชทานนามพระองค์นี้ว่าพระไพรีพินาศ นะครับ ซึ่งประจำ วัดบวรนิเวศวิหารเลยนะครับก็ตรงหน้าวัดก็จะมีพระ ของไพรีพินาศนี่แหละครับผม ประดิษฐานอยู่ตรงวัดนะฮะแต่ตอนที่ถวายรู้สึกว่าจะเป็นพระกริ่ง เนื้อสำริดนะครับ นะฮะหลังจากที่ได้มีการพระราชทาน ชื่อนะครับให้กับพระว่าเป็นพระไพรีพินาศเนี่ย ก็ได้มีการ เสมือนว่าจดและบันทึกลงไว้นะครับในพระหรือว่าในวัด บวรนิเวศวิหารสักอย่างนี่แหละและถูกค้นพบ ขึ้นอีกครั้งนะครับหมายถึงบันทึกอันเนี้ยเมื่อปี 2507 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะผมคิดว่าผมจำไม่ผิดหรอกนะครับที่วัดบวรนิเวศวิหารนะฮะก็จะมีคำเปรียบเปรยเหมือนประมาณว่า ศัตรูต้องพ่ายแพ้ไปเพราะว่าพระองค์พระไพรีพินาศนะครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวเพื่อนๆลองหาข้อมูลอีกทีหนึ่งซึ่งไม่ผิดจากเค้าโครงที่ผม ได้อ่านและได้ศึกษามาแน่นอนนะเพราะผมเป็นคนความจำดีมากนะครับผม ดูครับ จริงๆผมว่าเป็นศิลปะที่แบบ เหมือนแบบ ชัยวรมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หมายถึงมองดูองค์พระท่านข้างในเนาะมี รัศมีอยู่ด้านหลังด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหน่าเกรงขามนะฮะ แต่องค์นี้ก็แท้นะครับพิธีแท้นะครับแล้วก็ยสสด้วยนะครับสร้าง ในวาระครบ100 ปีนะครับ ของ พระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับผม ออกวัดไม่ใช่ออกวัดก็คือออกจากที่วัดบวรนิเวศวิหารเลยครับเป็นที่ที่ประดิษฐาน ที่ค้นพบพระไพรีพินาศนี่แหละนะครับผม สวยครับ ไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับตรายสสยังครบ นะครับชื่อวัดยังครบนะครับไม่มีหักกร่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามานะครับ เช่าหาได้เลยพระดีๆแท้ๆทอมเมืองกาญจน์แนะนำนะครับ 0953982533 แอดไลน์แอดได้เบอร์นี้เหมือนกันนะครับผม 0953982533 โอเคครับ นะได้ให้ผมให้ชมความงามอีก ทั้งซุ้มทั้งพระทั้งเนื้อทั้งกล่องสวยสดงดงาม โอเคครับ เอาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ทอมเมืองกาญจน์จากไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับผม